ผลิตภัณฑ์สำหรับอุดรูนะครับ หรือว่ารอยบนผิวไม้นะครับ จากแบรนด์ Elmer's นะครับ ตราวัวแบบนี้ซึ่ง ในไทยก็จะมี Home Pro ขาย Elmer อยู่เป็นกาวนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ได้นำเข้ามาทุกแบบทุกรุ่นนะครับ 2 หลอดนี้ซื้อจากร้าน i2 Mart นะครับ แล้วก็ i2 Mart เองเขาก็จำหน่าย Elmer's อยู่ทั้งกาว แล้วก็อุปกรณ์อุดโป๊ต่างๆนะครับ หลอด 170 บาทสำหรับลิงก์นะก็ ราคาผมจะให้ไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้คือซื้อมาเพื่อใช้งานไม้โดยเฉพาะนะครับ เป็น Elmer's Pro Bond Professional Strength นะครับความแข็งแรงระดับมืออาชีพเลย Wood Filler นะครับ เอาไว้อุดโป๊ไม้นั่นเองเนาะ แข็งแรงขึ้น 3 เท่าเลยนะครับ เขาบอกว่าต้านทานการหดตัวนะครับ resist shrinking and cracking ก็คือลดการแตกการรานนั่นเองนะครับ Works with any paint นะครับทำงานใช้งานกับสีได้ทุกประเภทอะไรก็ได้นะครับ Stain and sandable คือสามารถจะย้อมสีก็ได้ หรือว่าสามารถจะขัดก็ได้นะครับ ขัดด้วยกระดาษทราย Easy water clean นะครับ คือถ้าตอนมันยังไม่แห้งเนี่ย เช็ดด้วยน้ำสะอาดได้นะครับ Solvent free ก็คือไม่มีน้ำยากัดกร่อน นะครับ Great for use with high speed sander ใช้งานกับเครื่องขัดกระดาษทรายแบบความเร็วสูงได้ด้วยนะครับ หลอด 170 บาท มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะ เช่น natural นะครับ แล้วก็ white ก็คือขาว walnut และ golden oak นะครับ นี่เป็นไม้โอ๊กทอง นี่เป็นไม้ walnut ก็ walnut ก็จะสีเข้มกว่าสำหรับภายในและภายนอกนะครับ interior exterior 3.25 ออนซ์หรือ 93 กรัมนะครับ เป็นสีโป๊นั่นแหละนะ จริงๆก็ ถ้าเป็นตัวสีขาวเนี่ยรู้สึกจะมีเป็นเวอร์ชัน indoor นะครับ แต่ถ้าเป็น natural กับ white อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นหลอดสีดำๆแบบนี้นะครับ Elmer's Wood Filler นะครับ Pro Bond แล้วกัน เป็นชื่อ Product คือ Pro Bond นะครับ 170 บาทนะครับ i2 Mart มีขายนะครับผม มาเปิดดูข้างใน เป็นหลอดที่ยังปิดมานะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่สามารถจะบีบออกมาใช้งานนะ ต้องตัดหัวมันก่อนแล้วบีบนะครับ ส่วนวิดีโอใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมค่อย ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ หัวเป็นแหลมๆอย่างเงี้ย ก็บีบ เหมือนยาสีฟันเหมือนครีมนะครับเล็กๆตัดออกมานะครับ เขาบอกว่าล้างได้ในน้ำขัดได้ทำสีได้นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าดีแค่ไหนนะครับ ตอนที่ช่างใช้งาน สีวอลนัทก็จะ สีเหมือนโอวัลตินนะครับ ประมาณนั้น ส่วน Golden Oak ก็จะออกเหลืองกว่านะครับ แล้วมันจะมี Natural คือซีดกว่านี้อีก แล้วก็ไว้เลยขาวเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง นะครับ ไปดูshort video ตอนที่ช่างเขาใช้ก็ได้นะครับ เขาบอกอันนี้ตัดหัวออกก่อนใช้งานนั่นนู่นนี่นะครับ อธิบายมาเรียบร้อยเลยนะครับ กาว Elmer's จริงๆก็ดีนะครับ กาวติดไม้นะ ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อุดโป๊ไม้นะครับ ขนาดก็ ไม่เกิน 2 มิลนะครับ ใหญ่กว่า 2 มิลไม่ควรใช้ละ ควรจะใช้ไม้เดือย อุดเดือย อุดปะไปเลย อันนี้มันเป็น ผลิตภัณฑ์ filler นะครับเนี่ยก็บอกแล้วเป็น wood filler สำหรับอุดรอยเล็กๆนะครับ โดยเฉพาะนะ แต่ว่าข้อดีก็คือใช้สะดวกสีใกล้เคียงกับไม้ แล้วก็เขาบอกว่าขัดทำสีอะไรได้หมดเลยนะครับ ดีแค่ไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน แล้วเจอกันใหม่episode หน้าย้อนหลังรีวิวใน playlist Hand Tool และ Maintenance บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.